สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะพบกันระยะเช่นเคยเนาะเอาวันนี้ระยามาทำ pick card ให้เพื่อนๆพี่ๆดีกว่าเนาะเราไม่ได้ทำนานแล้ว pick card เนาะ หัวข้อของเราวันนี้คือคนรอบข้างมองคุณยังไง เนาะในมุมมองของคนรอบข้างของคุณเขามองคุณยังไงเขามองว่าคุณ เป็นคนยังไง เป็นคนดีบ่คนเลวบ่คนยังไงเนาะ ลอง เปิดใจเข้ามาฟังความหมายจากหน้าไพ่กันเลยเนาะ ในยามมีให้เพื่อนๆพี่ๆเลือก สามกองหนึ่งสองสาม เลือกเอา ตามที่คุณ ชอบเลยเนาะกองหนึ่งกองสองกองสาม อ่ะใช้สมาธิเนาะ ถ้าเลือกถ้าเลือกได้แล้วเรา ไปฟังกองที่หนึ่งกันเลยเนาะ เรียขออนุญาตเก็บกองที่สองไว้นี่กองที่สามไว้นี่เนาะ อาริยาจะใช้ไพ่สำหรับนี้เนาะเปิดให้คุณเนาะ อ่ะเรียขออนุญาตสับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ มาดูกันเลยเนาะ อืมไพ่นี้เป็นหกถ้วย เป็นอัน King King of Cup ไพ่ใบนี้ใบนี้แล้วกันเนาะ King of Cup Wheel of Fortune มีอะไรอีก หนึ่งถ้วย สามดาบ สิบถ้วย King ทั้ง Queen ออกมาพร้อมกันเนาะ หกดาบ The Moon King เหรียญ ไพ่ใต้สำรับอันนี้เป็น The Lover เนาะ อืม ทำไมดอกไฟมันนั้น ขออนุญาตนะคะ มันดูแบบมันสะท้อนมาเนาะเพื่อนๆเนาะ เห็นไหมนี่ เปลี่ยนเป็นสีอื่นได้ไหม เออ เอามาต่อกันเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ วางไว้นี้แล้วกันเนาะไพ่ใต้สำรับเนาะ อืม คนรอบข้างของคุณเขามอง คุณยังไง ระยะมองเห็น <laughs> เขามองคุณดีนะเนาะ เออ เขามองคุณดี เขามองว่าคุณไพ่ใบแรกก็จับได้อัน เนาะที่เราเปิดมาเป็นหกถ้วย คือคน รอบข้างของคุณนะไม่ว่าจะเป็นคนในที่ทำงาน หรือว่าคนในแบบครอบครัวของคุณเนาะ อยู่ข้างๆบ้าน อยู่ข้างๆอะไรก็แล้วแต่เนาะ อืม เขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่แบบ นิสัยดี อัธยาศัยดี เข้ากับคนง่าย เป็นคนแบบง่ายๆสบายๆเนาะ เออ คิดบวก มองโลกในแง่ดีประมาณนั้นนะ อืม แล้วก็ ค่อนข้างมีความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็น สภาพจิตใจหรือว่าการดำรงชีวิต การใช้ชีวิตเนาะมันขึ้นเป็นคิงเหรียญ แล้วก็ อัศวินเหรียญ บางคนบางท่านก็แบบ อาจจะมีครอบครัวไปแล้วเนาะ อืม ถ้า คุณยังโสดก็เขาก็มองว่าคุณแบบค่อนข้างแบบ สถานะดี มีความร่ำรวยอู้ฟู่ประมาณนั้นนะ เนาะ <laughs> เป็นคนที่เพียบพร้อม เออ แล้วก็เป็นแบบ น่าเอามาแบบ น่าแบบพูดคุยด้วยทำความรู้จักด้วย แล้วก็ อยากรู้จักประมาณอยากทำความรู้จักแบบ ไปนานๆ แล้วก็แบบ เป็น relationship แบบ long term อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็เอามาเป็นแฟน เอามาเป็นคู่ชีวิตอะไรประมาณนี้นะ เหมาะสมเนาะ เขาก็เห็นแบบ เออ ทุกสิ่งทุกอย่างแบบอยู่ อยู่ในตัวของคุณแบบมันเพียบพร้อม อืม ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทางแบบทรัพย์สินเงินทองทางโลก หรือหรือทางแบบความรู้สึกอะไรประมาณนี้เนาะ emotional นะ เพราะว่าไพ่ถ้วยมันขึ้นมาเยอะแยะมากมายเนาะ อืม แล้วก็ เขาค่อนข้างเห็นประมาณแบบ แนวแนวทางที่แบบให้ แนวทางที่ดีแล้วก็ แนวทางที่สร้างสรรค์มากกว่าเนาะ มากกว่า มันมีไพ่เสียแค่ แค่สองใบนี่คือสามดาบ แล้วก็ The Moon คุณอาจจะไปเคยมีอดีต ที่ไม่ healthy เกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์มาก็ได้ และทีนี้เขา <laughs> เขามองคือแบบคนรอบข้างมองคือตอนนี้คือแบบ คุณ คุณดูดีมากๆเนาะ คุณมีพลังงานที่แบบ เป็นเหมือน coaching เป็นเหมือน เหมือนนัก ปรัชญาอะไรประมาณนี้ เหมือน เหมือนนักปราชญ์ก็ได้นะ <laughs> เป็นเหมือน coaching เป็นเหมือนผู้ ผู้คน เป็นเหมือนคนผู้คนท่านหนึ่งที่แบบ <laughs> คอย support คอยให้คำแนะนำ คนอื่นๆได้เกี่ยวกับเรื่องราว ของความรักอะไรประมาณเนี้ยเนาะอืม แล้วคุณก็ค่อนข้างมีประสบการณ์ด้วยแล้วทีนี้มันก็เลยแบบ คนอื่นเขามองแบบเออเนาะคนคนนี้แบบ ประสบการณ์ เขานำมาประสบการณ์มาใช้แล้วมันได้ผลจริงแล้วแบบเขารู้ลึกรู้จริงเขามีวิธีการที่แบบ รู้หลบเป็นหลีกอะไรประมาณนี้เนาะ รู้รู้จักแบบหลีกเลี่ยงเออ สิ่งไหนไม่ไม่ทำให้เราเดือดร้อนหรือว่าไม่ไม่ทำให้เรา เจ็บปวดอีกอะไรประมาณนั้นนะเออคุณก็จะมีวิธีการหลีกเลี่ยงแบบ เออ ถ้าแบบจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาอะไรประมาณนี้คุณก็ค่อนข้างมีเกราะป้องกันเออมีความมั่นคงมีความแบบมั่นอกมั่นใจอะไรประมาณนั้นนะเนาะ ให้แนวทางแบบ ถ้าถ้าสมมุติ เพื่อนคุณหรือ คนรอบข้างของคุณ ไปเจอความรักแบบนี้นะ แบบที่เป็นรักสามเศร้าเนาะสามดาบเนี่ยเจ็บปวดหรือว่าเพิ่งอกหักมาใหม่ๆก็คือ มาขอคำปรึกษาจากคุณคือแบบ คุณให้แบบคุณพร้อมที่จะช่วยพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะแนะนำพร้อมพร้อมให้นะ เพราะ คุณเป็นคนที่มีความ abundant อยู่ในตัวแล้ว King of Cup สิบถ้วยคือแบบ พลังงานความรักอยู่ในตัวของคุณนะคือล้นเหลือ ได้ทั้ง King of Cup Queen of Cup Wheel of Fortune แล้วก็สิบ สิบถ้วย ตัวตนของคุณและไพ่ใต้สำรับเป็น The Lover ตัวตนของคุณ Energy อยู่รอบกายรอบข้างของคุณคือแบบเป็นเหมือนแหล่งพลังงานแหล่งที่ดึงดูดพลังงานบวกๆพร้อม support ความรู้สึกของผู้อื่น แล้วคุณค่อนข้างแบบ เข้าอกเข้าใจคนอื่น เข้าใจความรู้สึกของเขาของคนที่เข้าหาคุณแล้วแบบ มาขอคำปรึกษาจากคุณเรื่องนั้นๆอะไรประมาณนั้นนะ แล้วคุณค่อนข้างแบบแค่เออมาคุยพูดคุยกับคุณแค่นิดเดียวเองคุณเข้าใจแล้วว่าอ๋อ อ่าคนคนนี้ต้องการแบบนี้ใช่ไหมเออคุณต้องการแบบนั้นใช่ไหมอะไรประมาณนี้ คุณคุณค่อนข้างแบบเข้าใจง่ายเนาะ เข้าใจผู้อื่นง่าย เออประมาณนั้น และมีพลังงานแบบเหมือนแม่เหล็กดึงดูด มีพลังงานอะไรสักอย่างอยู่ในตัวคุณคือแบบ เหมือนแม่เหล็กดึงดูดพลังงานบวกๆนะอยู่ในตัวของคุณ คือแบบอิ่มฟูคุณพร้อมที่จะ มอบความรักให้คนอื่น support คนอื่นแล้วแบบช่วยเหลือคนอื่น ให้ความรู้สึกคนอื่น ฮีลใจคนอื่นแบบช่วยเยียวยาคนอื่นให้แบบ หนีหนีร้อนมาพึ่งเย็นอะไรประมาณนี้นะเป็นเหมือน <laughs> อะไรสักอย่างเป็นเหมือน safe zone ของคนอื่นๆเนาะ เออแล้วทีนี้ จากประสบการณ์ของคุณคือแบบ เป็นแบบนี้คุณก็เลยค่อนข้างแบบ มีมูลความรู้นะ เกี่ยวกับเรื่องนี้ เนาะ ระยามองเห็นแบบกว่าที่คุณจะมานั่งอยู่ตรงนี้มาเป็นแบบ King of Cup แล้วก็สิบถ้วยนี่ คุณก็ผ่านเหตุการณ์ต่างๆนั้นมาแบบ เนาะมากมาย เออ ผ่านการ ความเจ็บปวด ผ่านการ healing เยียวยาตัวเอง หนีออกจาก วังวนอัน เป็น แบบนี้เนี่ย เรื่องราวที่แบบไม่ healthy นะเนาะ เออ แล้วคุณก็แบบ กว่าจะมีพลังงานบวกๆแบบเติมเต็มคุณได้นะ คุณก็อาจจะมีวินัยเกี่ยวกับ การ healing เยียวยา เออ เรื่องความรู้สึก หรือว่าการรักษา เยียวยา เนาะ จิตใจข้างในของคุณ หรือว่ามาดูแลรูปร่างหน้าตาของคุณ เออ มีวินัยกับตัวเองอะไรประมาณนี้ พักผ่อนให้เพียงพอ balance ชีวิตให้ดี ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน หรือว่าการพักผ่อน เนาะ มันก็ผ่านเหตุการณ์ผ่านกระบวนการเหล่านี้มาน่ะ แล้วปัจจุบันนี้คุณแบบกลายเป็นแบบเหมือน ผู้รู้ครูบาอาจารย์ เหมือนนักปรัชญา เหมือน coaching เหมือนแบบ ทำงานแบบ เป็นโค้ชแบบ คอยแบบแนะนำคนอื่นได้อะไรประมาณนี้ <laughs> ให้ให้ความคิด เออ ความ ให้ความคิดให้ความรู้กับผู้อื่นได้ประมาณนั้นนะ เออ เขา เขามองแบบ เออ แนว แนวทางที่ดีเนาะ แนวทางที่แบบสร้างสรรค์ เออ มองว่าคุณแบบ เออ เป็นคนที่พึ่งได้นะ ไม่ได้ ไม่ใช่แค่ พึ่งได้เรื่องเดียวแบบ หลายๆอย่างก็คือแบบมันมีความมั่นคงอยู่ในนั้นเนาะ สิบเหรียญแล้วก็อัศวินเหรียญประมาณนี้ แล้วคุณค่อนข้างแบบ ถ้าคุณ ดูแลใครหรือคุณแบบ มอบ ความรู้หรือว่าแนะนำใครก็คือแบบคุณจะทำด้วยความจริงใจด้วยนะ เนี่ยมันเป็นแบบหนึ่ง หนึ่งถ้วยเนาะ คุณพร้อมแบบ support คนอื่น พร้อมให้คำแนะนำ แล้วก็พร้อมแบบ healing เยียวยาคนคนนั้นน่ะแบบ ด้วยความ ความรัก ความเมตตา ความจริงใจแบบรักแบบไร้เงื่อนไขจริงๆน่ะ เออ เขาค่อนข้างมองคุณดีเนาะ โอเค ก็คงประมาณนั้นนะเพื่อนๆพี่ๆเนาะ คนที่เลือกเลือกกองที่หนึ่งเนาะ อืม โอเค หวังว่าเพื่อนๆพี่ๆจะมีความสุขเนาะในการรับชมรับฟังเนาะ ระยะก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้เนาะ นั้นระยะขออนุญาตไปกองที่สองแล้วกันเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เลือกกองที่สองเรามาดูกันเลยเนาะ อ่ะ เมื่อไพ่ใต้ไพ่อัน ที่คุณเลือกเป็นสี่ถ้วยเนาะ ดูกันเลยเนาะ แปดเหรียญ แปดดาบ หกถ้วย สิบเหรียญ The Fool เก้าไม้ The World King ดาบ Devil เก้าเหรียญ ไพ่ใต้สำรับสาม สามไม้เท้า อืม โอเค เรามาฟังความหมายจากไพ่กันเลยเนาะ ไพ่ที่คุณเลือก ฟองที่สองเป็นสี่ถ้วยเนาะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาเนาะ ระยะมองเห็นแบบ การแบบความโปรเทคตัวเองของคุณนะ การที่คุณมีกำแพงเนาะ <laughs> ไม่ได้ระยะขำว่าอะไรเนาะ คือแบบ คนรอบข้างจะพูดไปในทางแบบ ก่อนจะเข้าถึงคุณคือคุณเป็นคนแบบเข้าถึงยากนิดหนึ่งนะ เข้าถึงยากมากเลยแหละ คือแบบแปด แปด แปดดาบแล้วก็ <laughs> แปดเหรียญแปดดาบ เก้าไม้ The World ประมาณนั้นนะเนาะ เออ แล้วก็ไพ่ใบใบที่คุณเลือกก็เป็นสี่ถ้วยเนาะ สี่ถ้วยก็คือแบบคนที่แบบ ช่างเลือก เออ เลือกแต่สิ่งดีๆ ให้กับตัวเองเนาะ ถ้าสมมติ คุณมีหลายอารมณ์เนาะ ถ้าสมมติเข้ามาไม่ ไม่ถึ ไม่เด่น ไม่ถูกเวลาหรือว่า เข้ามาเวลาที่คุณแบบอารมณ์เสียก็คือแบบ เขาคนนั้นแบบ จะโดนอะไรไม่รู้ประมาณนั้นนะเนาะ เขา เขา เขาค่อนข้างแบบว่า <laughs> พูดเป็นแนวทางที่แบบ อืม คนคนนี้เขาเป็นคนเก่งนะ อืม คุณหมายถึงคุณนะเนาะ คือแบบ คุณค่อนข้างเป็นคนที่แบบ perfect อืม The world เนาะ perfect มีความฉลาด มีความรอบรู้ ค่อนข้างแบบ คุณ แล้วคุณค่อนข้างแบบ เป็นคนที่รักอิสระด้วย รักตัวเองมากๆ อืม The Fool เก้าเหรียญนะ อืม เนาะ คุณมีความ abundant อยู่ในตัว ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงทาง กายภาพเนาะ หรือว่า emotional อะไรเนี่ย ความคิดความรู้สึกอะไรเนาะ ฐานะการงานการเงินของคุณก็คือแบบอยู่ในเลเวลที่แบบ โอเค เออ คุณสามารถ ดูแลตัวเองได้ แล้วก็ อาจจะ support ช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยประมาณนั้นนะ อืม คุณค่อนข้างมีดีในอยู่ในตัวของคุณเนาะ มีทั้งสิบเหรียญ แล้วก็ The World แล้วก็ King ดาบเนาะ แล้วก็เป็น The Devil อะไรประมาณเนี้ย สามไม้เท้าเนี่ย อืม คุณค่อนข้างแบบรอบรู้ มีความรู้ มีความสามารถมากมาย เออ แล้วก็ค่อนข้างแบบเป็นคนขยันเรียน ขยันศึกษาเนาะ หาความรู้ใส่ ตัวเองอยู่บ่อยๆ เนาะ The World คือแบบเป็นการท่องเที่ยว การท่องโลกเป็นแบบ ศูนย์รวมของ <laughs> ของอะไรหลายๆอย่างเนาะ อืม ทางโลก จิตวิญญาณหรือโลกแบบ ความเป็นจริงของเราเนี่ยเนาะ ทั้งโซเชียลมีเดียอะไรคุณแบบว่ามีความฉลาด อืม คุณ เอาอยู่ประมาณนั้นนะ ตาม ตามเทรนด์ตามกระแสเนาะ ตามโลก เออ ทันอะไรประมาณนั้น ไม่ตกข่าวประมาณนั้นนะ เออ แล้วคุณก็คิด อ่า เป็น เขา <laughs> คนรอบข้างพูดไปทำนองแบบว่า เออ เขาค่อนข้างแบบ มีความมั่นใจ มีความแบบ ก็เขามีดีใน ในตัวของเขาเองนะเนาะ อืม เป็น เป็นคิง คิงดาบก็คือเป็นผู้ที่แบบสามารถจัดการเหตุการณ์ หรือว่าสามารถจัดการชีวิตของเขาเองได้ เออ จัดการสถานการณ์เฉพาะหน้าที่มันเกิดขึ้นแบบโดยไม่ได้คิด เนาะ ปุบปับฉับพลันนะได้ดีมากๆเลย แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่แบบใช้เหตุและผล ไม่ได้ใช้แค่ความรู้สึกอย่างเดียวนะ เป็นคนที่มั่นคงในความคิดความรู้สึกของตัวเอง มั่นอกมั่นใจด้วย แล้วก็ช่างเลือกด้วยประมาณนั้นนะ เออ ก่อนจะเข้าหาคุณก็คือต้อง ต้องคิด ต้องทำการบ้านหน่อยประมาณนั้น เออ แล้วถ้า เข้าไม่ถูกเวลาไม่ ไม่ถูกที่ถูกทางก็คือแบบโดน โดนเดวิลของคุณแบบ <laughs> จัดการเนาะ คุณค่อนข้างมีเล่ห์เหลี่ยมอยู่ข้างเนาะ อ่า เนี่ย อย่าคิดว่าคุณแบบน่ารักนะ น่ารัก มองโลกในแง่ดี อัธยาศัยดีเข้ากับคนง่าย เออเนาะ แล้วก็ค่อนข้างแบบ เป็นคนที่อะไรก็ได้หมดเลยง่ายๆใน The Fool นะ เออ เนาะ เขาไม่ได้คิดอะไรเลย The Fool แล้วก็หกหกถ้วยเนาะ คือแบบ เข้ากับคนอื่นง่ายเฮฮาปาร์ตี้ไปได้ ไปไหนก็ไปกันได้อะไรประมาณนั้นนะ อืม แล้วคุณค่อนข้างแบบ เนาะ แต่ คุณซ่อนแบบดูสิใน Devil อยู่ข้างในนะ เออ คุณ คุณซ่อนความรู้ความสามารถความละ อ่า ความด้านแบบ dark side น่ะ เออ ถ้าเข้ามาแล้วแบบ มาทำให้คุณรู้แบบมาไม่จริงใจไม่แบบ มีแบบเงื่อนงำมาทำแบบ มาทำร้ายความรู้สึกมาทำแบบไม่จริงใจกับคุณนะ อย่าให้คุณเล่นงานนะ Devil นะเนาะ คุณเล่นงานก็คือหนาว เออ กลับไปประมาณนั้น The World เนี่ย เออ ประมาณนั้นเนาะ คนค่อนข้าง คนรอบข้างของคุณอาจจะแบบ เขาอาจจะเกรงใจคุณประมาณนั้นเนาะ กองที่สอง โอเค เลยาก็มีมาฝากเพื่อนๆพี่ๆประมาณนั้นเนาะ <laughs> นั้นเลยาขออนุญาต มูฟไปกองที่สามแล้วกันเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฟังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเนาะ เพื่อนๆเนาะ ไม่น้อยไม่ซีเรียสเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่เลือกกองที่สามเนาะ เรามาดูกันเลยเนาะ ไพ่หนึ่งหนึ่งเหรียญอ๋อโชคลาภเนาะ อ่ะ อยากขออนุญาตสับไพ่คุณแป๊บหนึ่งเนาะ มาดูกันเลยว่าคนรอบข้าง มองคุณยังไงเนาะ อาจจะมองคุณแบบ ในแง่มุมที่แบบดีก็ได้ร้ายก็ได้เนาะ หรือว่ามองคุณแบบ เป็นคนยังไงก็ได้เนาะ ยังไม่หน่อยไม่ซีเรียสนะ ฟังเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงพอเนาะ ใช้วิจารณญาณทุกครั้งเนาะ อ่ะ เราไปดูกันเลยเนาะ ว่า คนรอบข้างเหล่านั้นเขามองคุณยังไง เก้าถ้วย เจ็ดถ้วย แล้วก็ คิง คิงเหรียญสองดาบ เด็กดาบ หกเหรียญ แปดถ้วย อืม อืม อัศวินถือไม้ แล้วก็ ห้าถ้วย อ๋อ ก็ไพ่ใบสุดท้ายก็ออกหนึ่งเหรียญเหมือนกันเนาะ ไพ่ใต้สำรับเป็น เด็กถือถ้วยเนาะ อ่ะ มาดูความหมายจากไพ่หน้าไพ่กันเลยเนาะเรียมองเห็นแบบความแบบ จะพูดยังไงนะ เออ เพื่อนคนรอบข้างอาจจะ เขาเหล่านั้นอาจจะพูด พูดถึงคุณแบบมองคุณประมาณแบบว่า คุณเป็นคนที่จริงใจนะ ประมาณนั้นนะเนาะ เป็นคนที่แบบจริงใจแล้วก็คบหาได้ คบ คบได้ประมาณนั้นนะเนาะ เออ ที่จริง จริงๆแล้วนะคุณเป็นคนที่แบบมีความมั่นคงอยู่ในตัวเอง แล้วก็จริงใจกับคนอื่น ชอบอะไรที่แบบ เรียบง่าย ชอบอะไรที่เลียวประมาณนั้นนะ คุณไม่ชอบแบบคนที่แบบ อะไรที่มันมาทำให้คุณแบบปวดหัวแล้วก็เฟกกับคุณประมาณนั้นเนาะ เขามองว่า เขาก็เป็นคน คนแบบที่ คนจริงคนหนึ่ง คนที่แบบ เออ ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ อยู่ในความเป็นจริง แล้วก็ เขาค่อนข้างแบบสนุกสนานกับชีวิตนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยอะไรประมาณนี้ บริหารเสน่ห์เขาเก่ง ประมาณนั้นเนาะ เป็นคนเก้าถ้วยคือมีความสุข อืม เติมเต็มตัว เติมเต็มตัวเองได้นะ เจ็ดถ้วยเนี่ย เป็นคนที่มีทาง ทางเลือกเยอะแยะมากมาย สนุกสนาน เออ เข้ากับคนง่ายเนาะ มีแบบ เออ ไปเรื่อยๆของ ของคุณน่ะ ชีวิตของคุณก็คือแบบ คุณมองโลกในความเป็นจริง อะไรประมาณนั้นเนาะ เออ ก็เฮฮาปาร์ตี้ได้ พูดคุยสื่อสารติดต่อเจรจากับคนอื่นได้ เออ เนาะ เฮฮาปาร์ตี้ อะไรประมาณเนี้ย โก๊ะ โก๊ะ โก๊ะบ้างอะไรบ้างไปเนาะ ก็สนุกสนานไปกับคุณ กับ กับเพื่อนๆอะไรเนาะ ก็ flow ไปตาม go with the flow ประมาณเนี้ย เออ เป็นคนที่ใจดีเนาะ คนรอบข้างก็จะ พูดประมาณนั้น ใจดี ชอบ ชอบให้ ชอบแบ่งปันเนี่ย ชอบช่วยเหลือคนอื่น ชอบคิดสงสารประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ ค่อนข้างแบบปล่อยวางแบบ ไม่ชอบจมปักอยู่กับอะไร เดิมๆ ชอบแบบ หาอะไรทำใหม่เรื่อยๆ มีไอเดียเนาะเยอะแยะมากมายเนาะ ค่อนข้างเป็นคนขี้เบื่อง่ายประมาณนั้นนะเออ แล้วก็ เป็นคนที่ take action มีไฟในการใช้ชีวิตในการ ดำเนินชีวิตในการทำงานในการทำกิจกรรมอะไรต่างๆนานาของคุณก็ว่ากันไปเนาะเออ แล้ว แล้วเขาก็อาจจะพูด ประมาณแบบ เออ แต่ว่า เห็นเขาเป็นคนแบบนั้นนะ เขาก็ไม่ค่อยชอบนะคนที่แบบมาทำอะไรที่แบบ ให้คุณอึดอัด แล้วก็มาจะมาแบบ ให้คุณไปทำตามหรือว่า จะมาควบคุมคุณคือคุณไม่เอา คุณไม่ชอบเลยแบบ ที่จะมาควบคุมคุณให้ให้คุณอยู่ใต้อานัตของคนอื่นนะเนาะ เนี่ย สองดาบกับห้าถ้วยคือคือคุณแบบ บายมันไม่เอาประมาณนั้นเนาะแล้วไพ่ อันนี้ก็มายืนยันแบบ ที่คุณเลือกเนาะเป็นอันกองที่สามเนาะ และไพ่ใต้อันใบสุดท้ายก็มายืนยันว่าคุณเป็นคนอย่างนี้จริงๆ <laughs> คุณไม่เอาจริงๆถ้าคุณถ้าแบบสิ่งไหนคุณไม่เอาคือคุณตัดก็คือคุณตัดจริงๆเออ แต่ถ้าแต่ถ้าคุณแบบ คุณดีนะคุณดีจริงๆเออเนาะแบบประเภทแบบ ไม่ชอบให้ใครมาควบคุมแล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาบงการชีวิตไม่ชอบไปทำตามใครอะไรประมาณนั้นนะเนาะเออคุณจะแบบมีความคิด มี mindset แล้วก็มีเป้าหมาย มีจุดยืนเป็นของตัวเองเนาะ คุณค่อนข้างเป็นคนน่ารักด้วยเนี่ยไพ่ใต้สำรับก็แบบ เป็นเด็กเด็กถ้วยอะไรประมาณนี้เนาะ ชอบให้โอกาสแล้วก็ชอบ ไขว่คว้าโอกาสใหม่ๆค้นหาโอกาสใหม่ๆเนี่ย อันนี้เป็นเด็กเด็กถือดาบก็คือแบบเป็น เป็นคนที่แบบ ฉลาด อืม มีความคิดเป็นของตัวเองอะไรประมาณนั้นนะเนาะ ไม่ชอบแบบไปตามใครไม่ให้ใครมาควบคุมด้วยอะไรประมาณนั้นเออ คุณแล้วก็คุณก็มีความมั่นคงนะในตัวด้วยนะ เออมั่นอกมั่นใจมีความ ความคิดความรู้สึก emotional ของคุณนะเนาะความรู้สึกข้างในจิตใจของคุณของคุณคือมั่นคงเออแล้วก็ มีเป้าหมาย ที่ชัดเจนชอบ ไม่ชอบอะไรคุณรู้ใจตัวเองรู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรประมาณเนี้ยมี ความมั่นอกมั่นใจมี จุดหมายมีเป้าหมายเป็นของคุณเองมีโกเป็นของตัวเองนะเออแล้วคุณก็จะทำตามความคิดความรู้สึก <laughs> ของคุณไปแบบนั้นเนาะไม่ ถ้าคิดจะมาล้างสมองคิดจะมาเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนแบบความศรัทธาความเชื่อของคุณ ยากมากเพราะ อันนี้เป็นหนึ่งเหรียญ ไพ่ที่คุณเลือก กองที่สามเป็นหนึ่งเหรียญแล้ว ไพ่อันใบสุดท้ายก็มา ตอกย้ำอีกเนาะ มาบอกอีกว่าคุณ ก็เป็นหนึ่งเหรียญนี่คือยากมาก จะมาปั่นหัวคุณจะมาทำให้คุณแบบ ไขว้เขวหรือว่าจะมาทำให้คุณแบบมาขัดแข้งขัดขามา มาถ่วงความเจริญของคุณคือคือไม่ คุณจะมีลูกล่อลูกซนคุณจะมีความฉลาดของคุณประมาณนั้นเนาะ โอเค สามกองก็มีความแตกต่างกันไปเนาะ ก็ประมาณนั้นเนาะระยามมีมาฝากเพื่อนๆประมาณนั้นเนาะ คิดว่าเพื่อนๆพี่ๆจะมีความ สุขเนาะในการรับชมรับฟังเนาะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปใหม่คลิปต่อไปเนาะ ระยาขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่คอย support ระยามาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้เนาะ อย่าเพิ่งเบื่อกันอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปนานๆเนาะ ส่วนท่านใดที่มาใหม่ที่ ยังไม่ได้กดติดตามก็ระยาก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ระยาด้วยนะ ขอบพระคุณมากๆเช่นกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปใหม่คลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้ระยาขอให้ทุกคนสุขสมหวังในเรื่องราวของของความรักการงานการเงินร่ำรวยกันทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย